สวัสดีค่ะมาพบกับพัดตี้แชร์เนลอีกแล้วค่ะวันนี้นะคะเราก็จะ มาเที่ยววัดธรรมกายนะคะ
ถ่ายอะไรนะ ถ่าย
ก็เลย แล้วก็จะลงไปตรง
ไม่รู้
ข้างในนี้ ลงไปเลยนะคะเป็นบันได ทุกคนที่แบบมันไม่มี โอเคทุกคนนี้นะคะก็จะเป็นหน้าตาประมาณ แบบนี้เลยแบบกาวขาว ที่วัดก็จะเป็นประมาณแบบนี้นะ ตอนนี้ เป็นป่านะคะ ทักทายหน่อยทักทายหน่อย โอเคทุกคน โอเคนี่ ก็ ไปกราบพระตรงนี้ อ่ะไปกราบพระ
ไปจับพระ
โอเคเราก็กราบพระเป็นที่เรียบร้อยนะคะทุกคนเดี๋ยวเราก็ ส่วนตรงนี้ก็จะมีแบบ อันนี้คือข้างล่างนะคะ ข้างล่างก็จะลงไปประมาณแบบนี้แล้วก็ถอดรองเท้าคือแบบไม่เป็นระเบียบมากคือแบบ เออ เนาะทุกคนทักทายหน่อยค่ะ นี่นะคะก็จะเป็นประมาณแบบนี้เลยแล้วก็แบบดินหน่อยนะคะ <laughs> เพราะว่าไม่ได้เอา อะไรอะขาตั้งกล้องมาเนาะ ก็มือสั่น <laughs> โอเคทุกคน นี่ก็จะเป็นประมาณแบบนี้เดี๋ยวเราขอ รอบเลยก็แล้วกันเนาะ ก็จะเป็นหน้าตาประมาณแบบนี้นะคะ อุ้ย โอเคทุกคนอันนี้ก็จะเป็น ดอกของที่วัดเขาแบบปลูกเอง นี่ แล้วก็จะเป็นหน้าตาประมาณนี้ ก็จะมีต้นไม้นะคะทุกคน โอเคทุกคน ทักทายหน่อยทักทาย ทักทายหน่อยทักทายหน่อยทักทาย บกมือบกมือ โอเคทุกคน โอเคแล้วก็จะมาตรงนี้นะคะเราก็จะมานั่งที่เขานั่งแบบนี้ นี่นะคะก็เราก็จะไปวิ่งเล่นตรง สนามเนาะไป ก็เอาไข่กล้องจุ่มไม่ได้ค่ะแม่คือแบบไกลมากเนาะทุกคนก็จะประมาณแบบนี้พี่คนนี้ก็แพ้ธรรมชาตินะคะ โอเคทุกคนอันนี้ก็จะเป็น ใบประมาณแบบนี้ใบอะไรก็ไม่รู้อันนี้ก็
นี่ครับมันเขาเอาโซ่มา
คนข้างล่างก็แบบ ทักทายไม่ไหว โอเคเดี๋ยวเราก็จะไปตรงนู้นไป ส่วนก็จะมา ตรงนี้นะคะ นี่นะคะก็จะเป็น ประมาณแบบนี้เลย ทุกคน ตอนนี้เราก็จะกลับบ้านแล้วนะคะทุกคนโอเคทุกคนนี่เราก็จะลง ไปตรงนี้ค่ะอันนี้ก็คือแบบ เป็นก็ นี่ก็จะเป็นประมาณแบบนี้ก็คือ กุฏิหลวงพ่อ ไปทำ
หลวงพ่อถ่ายรูปค่ะ
นี่ก็จะเป็นรอบดอย รอบดอยคือแบบ
ที่นี่มันไปที่ไหน
ไปทาง คดทางนู้น คด โอเคทุกคน ก็จะเป็นประมาณ ก็แบบไม่ทันเขาแล้วนะคะ คือแบบตากล้องก็ไม่มีอะไรเนาะทุกคนก็จะถ่ายคนเดียวอันนี้ก็คือแบบ ทาง ไปตรงนี้แล้วก็ ไป มือก็จะสั่นนิดหนึ่งเนาะแบบ มือไม่นิ่งเนาะทุกคนเนาะ
หางซอยก็อัน
บรรยากาศคือแบบมืดครึ้ม บรรยากาศเย็น เย็นเย็นเย็นมาก เดี๋ยวเราขอไป บ้านก่อนโอเคไป โอเคไป หัวแตกอะ ตอนนี้เราก็ถึงบ้านเป็นที่เรียบร้อยนะคะ โอเคทุกคน ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องพัตตี้ด้วยนะคะ แล้วก็ขอลาตัวไปก่อนแล้วจบคลิปแค่นี้นะคะ บ๊ายบายทุกคน